ค่ะดวงที่สองนะคะสำหรับวันนี้คุณปุณรัชทปภานะคะ ขออภัยค่ะ ปุณรัชทภาค่ะ เกิดวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเก้า นาที เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้สอบถามมาว่าจะพูดคุยในเรื่องอะไรเป็นพิเศษ อาจารย์ต้องดูโดยรวมค่ะ
โอเค
สองห้าสองแปด น่าจะอยู่ในช่วงของเริ่มต้นทำงานได้ปีถึงสองปีนะคะ
ครับผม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 อ่ะก็สตาร์ทเรื่อง เรื่องว่าเข้า เอ็น เอส ยังไงไหนลองบอกมาสิ
อ่าได้ค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะเป็นเหมือนกับทั้งสองท่านคุณสกุลรัตน์กับคุณคุณปุณรัชทภานะคะ สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะ กติกาขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ พิมพ์ เอส วี ตามด้วยชื่อของคุณนะคะ แล้วก็ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดค่ะคำถามที่อยากจะรู้ สามคำถามส่งมาที่ สี่ห้าศูนย์สี่สามสามสาม ค่ะ ตอนนี้ดวงของคุณปุณเสร็จหรือยัง
อ่าพร้อมแล้วเรียบร้อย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 แล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
ครับผมอ้าวสตาร์ท เอ่อ
เป็นอย่างไรบ้าง
คุณเอ่อปุณรัชทภานะโอ้โหผมเรียกลำบาก
ค่ะ
<laughs> โอเคคุณปุณรัช
เรียกง่ายๆว่าคุณปุณก็ไดุ้อะค่ะ
ทภาค ณปุณแล้วกันคุณปุณคุณปุณคุณปุณเกิดอังคารที่สิบเก้ามีนาสองห้าสองแปดเวลาสองทุ่มสิบเก้านะคือดวงนี้นะวันนี้ยังไงก็ขึ้นกระดานอย่างเดียวแล้ววะโอเคนะโอเคไม่มีจอแล้วอ้าวคุณเป็นไฟนะจ๊ะนี่ไฟอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอ้าวฉายใกล้ๆหน่อยก็จะดีโอเคครับ
ค่ะ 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 กำลังมาค่ะ
โอเคครับ คือเห็นไหมคุณปุณคือคือคืออย่างนี้นะคุณเป็นไฟซึ่งมีภารกิจอันอันยิ่งใหญ่ นะอธิบายนิดหนึ่งเพราะว่าดวงคุณนั้น คือคือดินไหนไหมเทวดาก็เป็นดินแล้วดินทั้งหมดสามตัวนี้บวกเทวดานี่ก็เป็นหนุนต้นไม้ต้นไม้นี่คือคือธุรกิจอย่างยิ่งเลย นี่คือหมายความว่าคุณปุณคนนี้ไม่ว่าเข้าไปอยู่ในบริษัทไหนก็จะสร้างความเจริญแล้วมีวาสนาเล็งให้เป็นขึ้นระดับชาตินี่คือชื่อเสียงเล็งชาติเลยนะและเล็งอินเตอร์ด้วยชื่อเสียงเล็งชาติอินเตอร์แล้วทั้งหมดเนี่ย ต้นไม้ไฟดินนี่สวยที่สุดเนี่ยตัวสวยมันเป็นไฟครับเพราะไฟมันเป็นพลังงานผลักดันให้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองฉะนั้นของคุณเนี่ยคือคุณเป็นไฟอ่ะแล้วตัวคุณก็เป็นไฟคือคือเป็นตัวผลักดันให้ต้นไม้กับดินพวกนี้มันพลุกพล่านเลยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นดวงนี้อ่ะเป็นดวงที่ อายุยี่สิบห้าเหมือนกันเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดวงคนคนนี้เนี่ยมีบุญมากกว่าแปลกมากกว่าเมื่อกี้นี้
มากกว่าคุณสกุลรัตน์เมื่อกี้นี้
ใช่ใช่คุณสกุลัตเมื่อกี้นี้เนี่ยนะดวงเขาเริ่มเฮิ่มแต่ว่า
ไอ้ตรงเริ่มเพิ่มเนี่ยคืออะไร
คืออะไรก็สวยเพียงแต่ว่าทรัพย์ยังไม่มาเพราะนั้นกินเป็นลูกจ้างไปก่อนแต่คนนี้นะถ้าเขาคิดจะทำเองทำได้เลย
อ๋อ ค่ะ อ่าคือเมื่อกี้นี่คุณสกุลรัตน์เนี่ยจะทำอะไรคือต้องรอให้อายุ
เขาไม่ต้องรอช้า
สามสิบ ปีไปก่อน
เออเพราะช่วงนี้เก็บเกี่ยวกันเก็บเกี่ยวกัน
อ่า ค่ะ แต่คุณปุณเนี่ยทำได้เลย
ทำได้เลยถ้าจะทำทำได้เลยคือเขากินเงินเดือนนะเขาก็เบื่อนะฮะถ้าทำเองจะมีความสุขถ้าทำเองทำที่บ้านนะฮะแล้วก็เทวดานี่เห็นไหมเทวดาดูดีๆนะจ๊ะเห็นไหมเทวดาเป็นฝาแฝดกับข้างล่างนี่คือชื่อเสียงนะก็ความสมหวังแสดงว่าเทวดาพยายามเล็งชื่อเสียงและความสมหวังให้คุณนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่และดีมากนะฮะเพราะฉะนั้นดวงดวงนี้จึงเป็นดวงซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อการศึกษาสวยสมองดีเรียนสูงเพราะฉะนั้นอายุยี่สิบห้านี้ขอยืนยันนะว่าคุณยังไม่พร้อมจะทำงานแปลว่าคุณยังพยายามเรียนอยู่หรือขณะนี้อาจจะกำลังเรียนอยู่
คือพยายามเอ่อถ้าเรียนต่อจะดีกว่า
ดีมากๆดีมากๆเพราะว่าสมองสมองปัญญาขนาดนี้มันเป็นตัวสวยหมดเลยดวงนี้มีจุดอ่อนอยู่สองจุดนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ คือ
หนึ่ง มีเงินอย่าติดตัวนะจ๊ะเพราะว่า
มีเงินติดตัวแล้วหมด
หมด
อืม
ติดตัวเมื่อไหร่หมดเกลี้ยงเลยนี่คือข้อที่หนึ่งสองก็คือว่าดวงนี้
ค่ะ
ชีวิตรักอาจจะอยู่ใกล้กันไม่ได้
อ
หมายว่ามีแฟนืทีไรนะรู้สึกว่าอาชีพแฟนกับอาชีพเรามันจะสวนไปสวนมาเดี๋ยวเขาว่างเราไม่ว่างเดี๋ยวเราว่างเขาก็ไม่ว่างนะตั้งแต่สมัยจีบกันแล้วเคยมีนะมีบางคนนะตอนจีบกันนี่อยู่คนละประเทศเลยนะแล้วยังอุตส่าห์จะพยายามจะมาแต่งกันน่ะแล้วเขาก็คิดว่าโทษโทษโทษเขาอย่างนี้ก่อน
ม
<laughs> เพราะว่าผมปวดหัวแทนเขาก็ยังคิดว่าหลังจากแต่งแล้วมันจะอยู่ด้วยกันซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อ่ะ
อ่ะ มันก็ยังคงเป็นดวงชะตาอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าความรัก
เออก็ยังเหมือนเดิมคือสมัยจีบนี่นะต้องอยู่คนละประเทศแล้วเรื่อยไปเรื่อยมาแล้วยังคิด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 แล้วจะแต่งให้ได้พอแต่งแล้วปรากฏว่าโอเคสมรักจริงอะแต่ก็ต้องก็ยังอยู่คนละประเทศสมมตินะ
อ่ะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความรักดีนะแต่ว่าอาจจะ
เออรักดีนะรักดีนะก็เหมือนคนนี้ดวงนี้ก็เหมือนกันนะฉะนั้นดวงนี้จึงต้องรักษาตัวเองไว้จึงต้องสร้างฐานะให้ตัวเองได้เร็วที่สุดอะนะเพราะว่า
ไกลอบอุ่น ค่ะ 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 เอ่อ ตอนนี้คุณปูนเนี่ยอยู่ในช่วงของเบญจเพส
ครับ
มีอะไรพิเศษไหมคะอาจารย์ที่อยากจะแนะนำ
จ้า ไม่มีเพราะว่าถ้าที่ดูพยายามจะดูเคราะห์ไม่เห็นเคราะห์เลยนะมีอย่างเดียวก็คือปีนี้เสียเส้นเรื่องอาชีพจ้า
ไม่มีดวงดีอยู่แล้ว อืม เสียเส้นเรื่องอาชีพคือ
แปลว่าปีนี้ถ้ากินเงินเดือนอยู่สมมติยี่สิบห้าจะกินแล้วนะ
ค่ะ
กินเงินเดือนอยู่กันรู้สึกมันก็อยากจะลาออกอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะเปลี่ยนบริษัทอยากจะเปลี่ยนแผนกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
วุ่นวายไปนิดนึงแล้วดวงนี้ก็คืออยู่กับเอกชนดีกว่าอยู่กับหลวงนะจ้าโอเค
ค่ะ ค่ะ โอเค ผ่านไปเรียบร้อย ต่อมาค่ะ
เรียบร้อย
เอส เอ็ม เอส ท่านที่สาม